ทุกคนรู้ไหมคะว่าประเทศอังกฤษเนี่ยมีวัดไทยอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาอธิบายให้ฟังว่าแต่ละวัดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วมีเอกลักษณ์กันยังไง คนไทยหรือว่าพุทธศาสนิกชนสัญชาติอื่นเนี่ยเขามักจะมาที่วัดเนี่ยเพื่อทำกิจกรรมอะไรบ้าง ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องนะคะ อยากจะอธิบายให้ฟังนิดนึงว่าวัดที่อยู่ที่อังกฤษเนี่ยคือเขามีกิจกรรมมีพิธีอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้ต่างจากที่ไทยเลยนะ แชร์ประสบการณ์ส่วนตัวนะ คือเรารู้สึกว่าปกติเราอยู่ไทยเราก็ไม่ได้เป็นคนที่เข้าวัดเข้าวาขนาดนั้น แต่ว่าพอมาอยู่อังกฤษอ่ะก็ไม่ได้เข้าวัดเข้าวาเพื่อทำบุญตักบาตรนะ แต่เรารู้สึกว่าพอไปวัดอ่ะมันเหมือนมีกิจกรรมให้เราแบบว่าทำหรือว่ามีอาหารที่แบบไทยๆให้เรากินอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าเราก็มีความไปวัดที่อังกฤษอ่ะบ่อยมากกว่าการที่เราอยู่ไทยแล้วไปวัดอีกอ่ะ อย่างเช่นแบบงานสงกรานต์งานลอยกระทงอะไรเงี้ย ที่วัดเขาก็จะจัดจริงจังเลยเนาะ มีร้านอาหารมาออกร้านเต็มไปหมด มีประกวดนางนพมาศ มีกิจกรรมให้ซื้อของเล่นอะไรคือแบบบันเทิงเลยอะคือเรารู้สึกว่าวัดอะมันไม่ใช่แค่ศูนย์รวมว่าแบบพึ่งพิงทางจิตใจ แต่มันเหมือนแบบว่ามันก็เป็นในด้านความบันเทิงให้แก่ชาวพุทธชาวไทยอะไรอย่างงี้ด้วยแหละ เรารู้สึกว่ามันน่าสนใจดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยด้วยสถานที่เนาะความที่มันอยู่ประเทศอังกฤษเนาะหลายวัดอะก็ไม่ได้หน้าตาเหมือนวัดที่เราคุ้นเคยที่เมืองไทย ก็อาจจะหน้าตาเหมือนบ้านคนบ้าง หน้าตาเหมือนตึกอะไรสักอย่างเหมือน community center อะไรอย่างเงี้ยเรามาดูกันดีกว่าว่ามันมีวัดไหนกันบ้าง วัดแรกนะคะก็คือวัดใน London ชื่อวัดพุทธประทีปวัดนี้เนี่ยถือเป็นอารามหลวงเลยก็ว่าได้ ถือเป็นวัดไทยแห่งแรกในอังกฤษแล้วก็ในยุโรปเนาะก็เป็นวัดที่ไม่มั่นใจว่าใหญ่ที่สุดไหม แต่ว่าก็ยิ่งใหญ่อลังการมากมีอุโบสถจริงจัง เป็นอุโบสถที่หน้าตาเหมือนที่ไทยเลย มีพื้นที่ที่กว้างขวางเหมือนเป็นอุโบสถที่อยู่ในสวน เหมือนมีลำธารเล็กๆ อยู่ในวัด แล้วก็มีรั้วรอบขอบชิดแบบจริงจังอะคือการที่เราไปวัดพุทธประทีปครั้งแรกเราก็ตกใจเหมือนกันนะ โอ้โห คือมีวัดจริงจังขนาดนี้อยู่ใน London ด้วยหรอ ก็ตื่นเต้นมาก เพราะว่าวัดเป็นวัดอะอุโบสถเป็นอุโบสถที่ที่พระอยู่อาศัยหรือว่าที่ที่สำหรับแขกหรือพุทธศาสนิกชนมาทำกิจกรรมอะไรเงี้ยก็จะหน้าตาเหมือนเป็นตึกอังกฤษธรรมดาเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือพื้นที่อะค่อนข้างใหญ่ แล้วก็อยู่ในชุมชนที่ค่อนข้างสงบเนาะก็อยู่ในแถบวิมเบิลดันอันนี้คือวัดแรกคืออยู่ใน London วัดที่ 2 วัดชื่อวัด Santiwongsaram อันนี้เนี่ยอยู่ที่ Birmingham วัดนี้เนี่ยก็ถือเป็นจุดศูนย์รวมจิตใจของชาว Birmingham แล้วก็เมืองใกล้เคียงเนาะ เพราะว่า Birmingham เนี่ยก็เป็นเมืองที่ถือว่าเป็นเมืองใหญ่ในอังกฤษอยู่เหมือนกันเนาะ ก็ไม่แปลกใจที่จะมีวัดไทยเกิดขึ้น คือก็คงมีเหมือนชุมชนที่ต้องการวัดอยู่ประมาณนึง เขาก็เลยมีการสร้างวัดนี้ขึ้นมาเนาะ ก็พื้นที่ของวัดนี้เนี่ยค่อนข้างกว้างขวาง แล้วก็มีพื้นที่ในการจัดกิจกรรมได้เยอะแยะเลย ก็เก๋ดีนะ วัดที่ 3 เป็นวัดป่าเนาะ วัดป่าสันติธรรม อันนี้อยู่ที่เมือง Warwick ก็เป็นหนึ่งเมืองที่ถือว่าเป็นเมืองมหาลัยเนาะ เป็นวัดป่าเนาะ พื้นที่ก็จะเป็นแบบบรรยากาศสงบร่มรื่น คนก็มาจะไปทำกิจกรรมแบบปฏิบัติสมาธิเจริญภาวนา นึกออกว่าเป็นแบบวัดสายป่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นวัดอีกสไตล์หนึ่งเนาะต่อไปวัดที่ 4 ชื่อวัดพุทธารามอยู่ที่ Leeds ก็อยู่ทางเหนือของอังกฤษเนาะก็เป็นอีกหนึ่งวัดอะก็เป็นศูนย์รวมทำกิจกรรมต่างๆของคนในแถบเหนือแถวแถว Leeds เนาะ Leeds เนี่ยก็เป็นเมืองค่อนข้างใหญ่ก็เชื่อว่าน่าจะมีคนไทยหรือมีคนที่นับถือพุทธศาสนาอะไรเงี้ยอยู่แถวนั้นเยอะเขาก็มีวัดนี้ขึ้นมาเนาะวัดต่อมาวัดที่ 5 ชื่อวัดอมาราวดี วัดนี้เนี่ยก็ถือว่าคือไม่ใช่ London อะเหมือนเลย London ออกไปแล้ว แต่ว่าเป็นวัดที่ใกล้ London ประมาณนึงเนาะคือเป็นวัดที่เท่มาก เราเคยไปวัดเนี่ยคือพื้นที่มันจะเป็นกว้างๆแล้วตึกอะมันก็จะไม่ได้เป็นแบบตึกอังกฤษเหมือนวัดอื่น หรือว่าเป็นอุโบสถเหมือนที่ไทย แต่มันจะเป็นวัดที่เป็นตึกเหมือนเป็นโรงเรือนอะไรสักอย่างอ่ะแบบเท่ๆแบบแนวราบแบบแบนๆชั้นเดียว แล้วก็ไม่มีอะไรแบบสูงๆทิ่มๆขึ้นมาให้รกตาเลยอ่ะพอเราเดินเข้าไปมันจะเป็นธรรมชาติกว้างๆเนาะคือเราจำได้เลยว่าตอนไปคือรู้สึกเท่ดีอ่ะวัดมันก็ทำแบบนี้ได้เนาะแล้วก็เรารู้สึกว่าวัดเนี้ยคนที่มาส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่คนไทยนะก็เป็นคนที่นับถือศาสนาพุทธที่เป็นแบบเชื้อชาติอื่นเท่ดีเท่ดีลองไป search ดูอธิบายไม่ถูกอะแต่ว่ามันเป็นวัดที่สวยในสายตาเราแล้วกัน ต่อมาวัดที่ 6 เป็นวัดป่าอีกเหมือนกันเนาะวัดป่าพุทธาราม อันนี้อยู่ที่ Northampton ก็คล้ายๆกับวัดป่าสันติธรรมเนาะก็คือจะเป็นออกแนวแบบอยู่ในสถานที่ที่ค่อนข้างสงบเหมาะกับการปฏิบัติธรรม วัดที่ 7 นะวัดพุทธวิหารตั้งอยู่ที่เมือง King's Bromley ก็คือเป็นเมืองที่อยู่ใกล้ Birmingham ก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่มีความสำคัญในประเทศอังกฤษเนาะก็จริงๆมันอาจจะมีวัดที่มากกว่านี้ด้วยเนาะแต่ว่า 6-7 วัดเนี้ยเป็นวัดหลักๆที่ก็มีมานมนานแล้ว คือเราว่าในอนาคตก็อาจจะมีแบบวัดหลายที่เลย เราเชื่อว่านะคนไทยก็กระจายกระจายตัวอยู่ในประเทศอังกฤษประมาณนึงเนาะมีประชากรอยู่ประมาณนึงแหละเขาก็เลยมีการสร้างวัดขึ้นมา ก็นั่นแหละมันก็ถูกสร้างเพราะว่ามันมีผู้ใช้งาน ก็ประมาณนี้นะคะ เกี่ยวกับวัดไทยในประเทศอังกฤษก็ฝากไว้เท่านี้เนาะแล้วมาดูว่าคลิปหน้าเนี่ยเราจะพูดเรื่องอะไรอีก วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย